สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปราสาท Bayon แล้วนะคะ ปราสาท Bayon นี่ก็จะสร้างเป็นศาสนสถาน ที่มีรูปสลักของหน้าพระอวโลกิเตศวร รู้สึกจะหนึ่งร้อยห้าสิบสองหน้านะคะ ย้อนแสงไปนิดนึง เมื่อกี้อยู่ข้างบนลืมถ่ายค่ะ ลงมาข้างล่างแล้วขี้เกียจเดินไป ก็จะมีคนกัมพูชาเขามาเที่ยวกันเขาก็ถ่ายรูปกันนะคะ
មកកូនអាបានទេណាមកអាតូចតូចដល់ពីមុខលឿនតូចដល់ពីមុខកូនពុនណែ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ปราสาทต่อไปนะคะ
នេះណានេះពុននេះណានេះ។